ด้วยแล้วก็รวมถึงครอบครัวของผมคือมีมีมีน้องแกร็บใช่ไหมฮะน้องแกร็บแล้วก็ แก๊งบอยแบนด์นี้ทั้งหลายเนี่ยฮะ
ครับผม
คือจะเป็นฉากใหญ่ ครับครับ
คือกลุ่มของพี่เอวศินของน้องเด่นคุณแล้วก็น้องเกรซเนี่ยจะเป็นอีก
ใช่ครับ
part หนึ่งเลยใช่ไหมคะ part แยกไปเลยที่ไม่ไม่ได้รวมอยู่ในทั้งหมด
ครับผม part การเมือง
อ่าก็
เป็นการเล่าเรื่องอีก
ใช่ค่ะก็จะเป็นจะเป็น part ของกษัตริย์ค่ะของของขุนหลวงท้ายสระค่ะก็จะมีอ่าพี่พี่เอค่ะเป็นเป็นเจ้าพระองค์ดำมาเป็นหนึ่งในตัวละคร
ค่ะ
พิเศษที่จะทำให้เกิดเรื่องราวในยุคของเจ้าท้ายสระค่ะ
ครับผม
ค่ะก็จะเป็นจริงๆพี่เอจะเจอกับน้องจอร์จเยอะสุด
นี่ เจอหรือเปล่าครับเขาอยู่บนบ้านครับผมอยู่ใต้บ้าน
ใช่ใช่
คือวิธีการเล่าของผู้กำกับ
เรา
พอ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 
เราครับเรา
ก็จะมีคอนโซลบีด้วย
ครับ อ่า
คือจริงๆแล้วผมมาเป็นแฟนคลับละครตั้งแต่บุพเพสันนิวาสเป็นเรื่องแรกที่ผมดูสามรอบ
บุพเพสันนิวาส
โอ้แล้วก็ผมอธิษฐานไว้อันนี้ขอนอกเรื่องหน่อยมันเป็นฝันที่เป็นจริงเพราะว่าผมอธิษฐานว่าถ้าทำภาคสองผมขอเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องนี้กี่ฉากก็ได้อยากเข้าไปอยู่ในนั้น
นั่น
แล้วปรากฏว่า
ก็เลย
อยู่ดีๆก็ได้รับติดต่อมา
fitting เลยวันรุ่งขึ้น
ไม่อ่านบทบทอะไรก็ได้ครับ
ใช่ไหมคะเพราะว่าเราเราเราจริงๆอ่ะอินตั้งแต่บุพเพสันนิวาสแล้วด้วย
ใช่ใช่ ผมคือแฟนละครบุพเพตั้งแต่ครั้งแรก
ค่ะพี่เอพศินค่ะ
มีบทสัมภาษณ์ไหมครับ
อยากให้คุยกับใครอีกไหมคะ โอนเงินแล้วก็บอกชื่อมาเลยค่ะ
นี่ไงพูดถึงเพลงประกอบละคร
เดี๋ยวจะกลับไปดูละครไม่ทันนะคะ วันนี้มีละครนะคะ
ใช่
วันนี้พีซี
ไปแล้ว
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง
ทานทาน
ค่ะ
เดี๋ยว wrap up เลย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ทันเดี๋ยวดูไม่ทันพี่หน้องครับเพลงประกอบละครมีใครร้อง
ยัง
เพลงมาแล้วค่ะมาแล้วเพลงหนึ่งนะคะเมื่อกี้พี่ตะแตมแล้วก็ครูน้ำมนต์นะคะสำหรับเพลงพรหมลิขิตก็ก็เป็นความเครียดของผู้ที่สร้างพรหมลิขิตนะคะเพราะว่าเพลงบุพเพสันนิวาสไม่ว่าจะอเจ้าเธอหนอเธอเพลงสบตาก็ถือว่าเป็นอะไรที่
บ้าง
ได้รับการตอบรับอย่างดีมากๆเพราะฉะนั้น คนทำเพลงก็ยังเป็นท่านเดิมเป็นคุณเทียงนะคะก็คือพรหมลิขิตเราได้ฟังไปแล้วแล้วก็จะมีเพลงชื่อว่าเคียงขวัญนะคะน้องกันนภัทรเนี่ยร้องก็ไพเราะมากอันนี้ก็ยังมีคงความเป็นไทยแล้วก็มีการมา มีดนตรีไทยที่จะมีเป่าขลุ่ยไทยใน
ค่ะ
อยู่ในละครอยู่ในเพลงนี้ด้วยแล้วก็เพลงของน้องเบลข้ามเวลานะคะน้องวีไวโอเลตก็เป็นเพลงแนวสมัยใหม่นะคะที่จะบอกว่าอ่า
ค่ะ
น้องเขาพรหมลิขิตจริงๆคือข้ามเวลามาพบกับพี่ฤทธิ์นะคะก็ถือว่าเป็นสามเพลงที่เราตั้งใจมากๆค่ะก็อยากให้ติดตามฟังกันเรื่อยๆนะคะทั้งสามเพลง
แล้วต่อจากนี้เนี่ยอเจ้าก็สามารถเดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมเรื่อยๆใช่ไหมคะสำหรับพรหมลิ ลิขิตก็เดี๋ยวจะมีมาเป็นระยะคอยติดตามในเพจได้นะคะน้องเบลฝากละครนะคะรวมถึงพี่นายด้วยค่ะ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับพรหมลิขิตค่ะ ละครฟอร์มยักษ์มากๆเบลไม่เคยอยู่ในโปรเจกต์ไหนที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อน แล้วก็ถ่ายทำยากมากนะคะ ทุกคนตั้งใจมากๆรวมถึงทัพนักแสดงทุกคนด้วย ทีมงานทุกคนก็อยากจะให้ทุกคนเป็นให้กำลังใจให้กับพรหมลิขิตนะคะ แล้วก็ขอย้ำอีกทีนึงนะคะ คืนนี้เป็นวันพฤหัสใช่ไหมคะ มีละครออกอากาศนะคะ แต่ว่าตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปจะเปลี่ยนเวลาเอ้ยเปลี่ยนวันออกอากาศเป็นจันทร์อังคารพุธนะคะ ก็จะออกอากาศจันทร์อังคารพุธสามวันไปจนจบเลยค่ะ
สองทุ่มครึ่งเหมือนเดิมนะคะเต็มอิ่มกันไปเลยค่ะ
ใช่ ครับ
พี่นายค่ะ ให้พี่นายฝากละครหน่อย
ค่ะก็ก็ก็ขออนุญาตฝากฝากพรหมลิขิตด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นความตั้งใจการทำงานของทั้งนักแสดงและทีมงานทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีฉากสำคัญสำคัญใหญ่ ๆ อีกเยอะมากเลยค่ะ ต้องติดตามชม
ต้องติดตามเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายภาพร่วมกันนะคะนักแสดงทั้งหมดนะคะรวมถึงพี่หน่องพี่นายด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับ ครับตอนนี้อยู่บนเวทีครบนะฮะเดี๋ยวขอเชิญเพิ่มเติมนะครับขอเชิญนะครับคุณสแตมอภิวัฒน์นะครับบนเวทีนะครับคุณอัครวุฒิสุวรรณประกรณ์นะครับบนเวทีนะครับถ่ายภาพร่วมกันครับ
พี่เอกค่ะเดี๋ยวให้พี่พี่หน่องฝากด้วยนะคะให้พี่หน่องฝากละครอีกนิดนึงค่ะ
เชิญครับพี่หน่อง
ค่ะ
ก็ฝากอีกนิดนึงนะคะที่น้องเบลพูดไปแล้วก็คือจันทร์อังคารพุธหน้านะคะถึงตอนจบนะคะก็ ย้ายไปจันทร์อังคารพุธและเวลาเดิมที่สำคัญหลายๆท่านอยากจะทราบข้อมูลก็อย่าลืมนะคะมีแอปพลิเคชันของสาม plus นะคะจะมี จักรวาลพรหมลิขิตเข้าไปหาข้อมูลได้ใน ในแอปพลิเคชันได้เลยแล้วก็ฝากติดตามนะคะผลงานพรหมลิขิตแล้วก็กราบขอบพระคุณขอเจ้านะขอให้มาร่วมสร้างปรากฏการณ์กันอีก
เชิญพี่สแตมด้วยนะคะ
พี่ตามมาแล้ว
และพี่ไก่อัปวุฒิอยู่บนเวทีเรียบร้อยแล้วค่ะทุกท่านเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันนะคะกับพรหมลิขิตค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งเดี๋ยวทุกท่านก็อยู่บนเวทีนะฮะก็ยังไม่ได้ลงกันเนาะเดี๋ยวก็จะเดินเพิ่มเติมไปเลย เดี๋ยวช็อตที่สองนะครับเดี๋ยวทีมงานขอจัดจัดให้หน่อยนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าเป็นขอเป็นสอง step นิดนึง
เชิญทีมงานจัดได้เลยค่ะจัดได้เลยค่ะอย่างที่น้องเบลบอกนะคะวันนี้คือวันพฤหัสนะคะเดี๋ยวจะออกอากาศสองทุ่มครึ่งแล้วเดี๋ยวก็อีกทีก็คือจันทร์อังคารพุธเลย
ทีมงานจัดให้จัดให้หน่อย ตั้งแต่เดือนหน้าเลยนะฮะจันทร์อังคารพุธสองทุ่มครึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นละครที่โอ้โห
เรตเปิดตัวมาเรตติ้ง
อย่าง หนึ่งร้อยห้าสิบคิวเกินไปคือยากลำบากมาก
เรตติ้งสูงสุดนะฮะถล่มทลาย
และนักแสดงทุกคนก็ตั้งใจกันมากตั้งใจสุดๆเพราะว่าถ้าไม่ตั้งใจนะ มันก็จะต้องเลยไปอีกหลายคิวเลย
ไม่ ขอเรียนเชิญเพิ่มเติมนะครับขอเรียนเชิญ คุณตู่ปิยวดีมาลีนนท์นะครับคุณฤทธิ์สิริบังเกิดผลนะครับคุณภาษีทัพสุทธินะครับทัพสุทธินะครับคุณชาคริตดิเรกวัฒนชัยคุณศิรวิทย์วินธนาพิสุทธิ์ครับ
เชิญค่ะ พี่ช่างภาพถ่ายภาพได้เลยนะคะ
ทุกท่านที่อยู่บนเวทีนะครับ
ขอเรียนเชิญผู้สนับสนุนค่ะจากกะทิเรียวไทยนะคะ กะทิขวดเรียวไทยกะทิไทยแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยบริษัทไทยอากริฟู้ดจำกัดมหาชนค่ะคุณศศิวรรณนวลศรีผู้จัดการอาวุโสฝ่ายขายและการตลาดในประเทศค่ะ
แรกพบเธอ ไม่เหมือนกันเก่าแรกเจอ เหมือนว่าเธอ เคยพบเจอมาแส อยู่นะ เหมือนคนรอ ได้เจอ คนที่ใจต้องการปาฏิหาริย์
ทุกท่านที่อยู่บนเวทีนะครับช็อตต่อไปนะครับขอเรียนเชิญแขกพิเศษของเรานะครับคุณมาวินทวีผลนะครับ คุณสริยาสุขันวัฒน์ครับคุณจันยวีสมปรีดา
เชิญค่ะ
เสียงของเธอ ฟังคุ้นดังเคยที่ไกล
วันนี้ก็ถือเป็นวันที่ดีนะคะ ได้มาเจอกันมารวมตัวกันนะคะ รวมถึงผู้ที่ชมอยู่ทางไลฟ์ Channel ทรี Thailand ด้วยนะคะ
จะชาตินี้จะชาติไหน หัวใจฉันมีเพียงเธอกลับมาได้เจอด้วยพรหมลิขิตผูกพัน ลิขิตฟ้าลิขิตใจให้รักเธอรักชั่วนิรันดร์กลับมาคู่กัน ไม่มีวันร้างลา พรหมลิขิตเจ้าเอ๋ยถ้าเราเกิดเป็นคู่กัน ขอให้เธอและฉันคู่กันสมใจ เพราะถ้าหากชาตินี้ต้องมีวันใดพลาดไป ฉันจะอยู่อย่างไร ฉันจะต้องขาดใจ ใจสลาย
อย่าลืมแฮชแท็กวันนี้นะคะ เปิดประตูสู่พรหมลิขิตค่ะ เดี๋ยวเราจะมีผู้โชคดีนะคะ ขึ้นมา
ใช่เป็นแฟนคลับผู้โชคดีที่ ต้องบอกว่าเป็นแฟนของละครแบบตัวยงเลย
แล้วใส่ชุดไทยมา
วันนี้นะครับ
สามท่านที่ได้รับการคัดเลือกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเชิญบนเวทีนะคะ เพื่อมาถ่ายภาพกับนักแสดง แล้วก็เซลฟี่กับน้องเบลค่ะ
ครับ ขอท่าโอเคหน่อยครับ
ค่ะโอเคค่ะ
โอเค
ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นะคะ สองทุ่มครึ่งค่ะ เปิดดูอี
อีพี ที่สี่
พี ที่สี่
โอเคนะครับเดี๋ยวทีมนักแสดงนะฮะ ทั้งหมดยังอยู่บนเวทีนะครับขอบคุณนะฮะพี่น้องนะครับผู้บริหารของเราคุณนายนะครับแล้วก็ผู้บริหารช่องสาม
ขอบคุณผู้บริหารค่ะ ขอบคุณพี่ไก่ค่ะ
แขกพิเศษ
ขอบคุณผู้บริหารช่องสาม
ผู้สนับสนุนนะครับ
ค่ะ
ขอทีมนักแสดงอยู่บนเวทีนะครับ
ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณพี่หน่องที่ตั้งใจทำละครดีๆแบบนี้ออกมารวมถึงพี่นายที่กำกับการแสดงกันอย่างฮาริโหดมากทำงานกันแบบหนักมาก
ใช่แล้วนะฮะ เป็นอีกหนึ่งละคร ยิ่งใหญ่แห่งปีนะฮะของช่องสามเลยนะครับพรหมลิขิต อ่ะแฟนคลับ แฟนคลับเตรียมตัวนะครับตอนนี้อยู่ด้านหลังครบแล้วสามท่านซึ่งเดี๋ยวจะให้เซลฟี่กับ เบลล่า แล้วก็ถ่ายรูปรวมกับทีมนักแสดงทั้งหมดนะครับ อ่ะท่านแรกเชิญค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านแรกเลยค่ะ
โอ้ยเธอ
โอ้โห สดใส
เธอเธอต้องอยู่แก๊งเธออยู่แก๊งไหน
เซลฟี่ได้เลยเซลฟี่กับน้องเบลได้เลยค่ะ
คนนี้แต่งตัวอยู่แก๊งไหนดีจ๊ะ
อันนี้อยู่แก๊งไหนดีแก๊งไหนจะเอาเข้าน้องรอนสนใจน้องรอนสนใจเหมือนกัน เหมือนพุตานมาก
เหมือนผู้ตา
พี่ว่าพี่เหมือนแล้วนะ ไม่เหมือนหรอ
ระวัง
อ๋อเหมือนชุด
คนรอ ได้เจอ
เดี๋ยวขอ
ขอกล้องทีมงานจ้ะ
ขอเปลี่ยนเป็นกล้องทีมงานนะคะ ขอเปลี่ยนนิดนึง
กล้องใหญ่จ้ะ
ขอกล้องใหญ่ถ่ายค่ะถ่ายเลยถ่ายคู่กัน เป็น
เดี๋ยวเราจะส่งภาพไปทางไปรษณียบัตรของน้องที่บ้านเลยนะคะ
คุณคุณส่งออนไลน์ได้ค่ะ AirDrop
AirDrop
ใกล้ชิดได้เลยค่ะใกล้ชิดได้เลยอ่าเพื่อความชื่นใจเพราะน้องตั้งใจแต่งตัวมาจากที่บ้านเลยแล้วก็ข้ามเรือมานะคะ
ขนาดนั้นนะคะ
น่ารักน่ารักตั้งใจเราก็เลยต้องต้องได้รางวัลแล้วก็เดี๋ยวจะได้เสื้อ
ใช่
Limited Edition ไปด้วยค่ะ
Thank you ค่ะ โอเคนะครับ ขอกล้องกล้องเดียวเนอะกล้องทีมงานใช่ไหมโอเคท่านต่อไปเชิญครับ
ท่านต่อไปค่ะท่านที่สองขอเสียงปรบมือค่ะ
เฮ้ยแก๊งมหาเล็ก
ใช่เลย
แก๊งมหาเล็ก
นี่คือพี่ป๊อปเลยค่ะ
แต่สีผมนี้ดีมากนะ
ใช่ค่ะเป็นพี่ป๊อปแต่ว่าทำสีผมกับพี่แจ็คฟินิกซ์ค่ะ
ที่ไหนคะ
ที่สยามค่ะ
โอเคค่ะ
ใช่ดิวพี่แจ็คไว้ค่ะ
ท่านต่อไปเชิญค่ะ
ยินดีด้วยนะคะท่านที่สามค่ะโอ้โหพี่เอก
ท่านที่สาม ขอเจ้า
จิ๋วเดียวเลย
เฮ้ยน่ารักเด็กน้อยลูกเด็กน้อยเชิญลูก
ลูกขา
โอ้ยเชิญใกล้ๆพี่เบลล่าสิคะหนู
ได้เลยเราไปใกล้ๆพี่เบลเลยลูก ใกล้ๆพี่เบลได้เลย
ตอนนี้ ถ่ายรูปรวมกับนักแสดงได้เลยลูกอย่าเพิ่งลงลูกทีเดียวเลยลูกอ่าน้อง นักแสดงทั้งหมด
นักแสดงชิดเข้ามาเลยค่ะชิดเข้ามา
ใกล้ชิดเข้ามาค่ะครับ ทีละคนกับนักแสดงรวม
อ่ะอันนี้เป็นรวมบ้าง
ยิบเป็นทวีจ้ะยิบเป็นทวี
นี่คือเป็นรางวัลของผู้ที่ได้รับชัยชนะในการแต่งตัวมาร่วมงานของเรานะคะ
แฟนคลับ
ก็คือได้ถ่ายภาพกับพี่เบลแล้วก็ถ่ายรวมกับนักแสดงทั้งหมด
แล้วเดี๋ยวจะได้เสื้อด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ เอาเสื้อมาเลยไหม เราจะถ่ายไปพร้อมกับเสื้อได้เลย
ค่ะคุณแม่
ค่ะคุณลูก เลยถ่ายพร้อมกับเสื้อไปได้เลยนะฮะอ่าน่ารักพร้อมลายเซ็น
อุ้ยเสื้อน่ารักจังเลยอ่ะมีลายเซ็นด้วย
ลายเซ็นนักแสดง
โอ้ยพี่เบล อยากได้อะทำไงอะ
เธอต้องแต่งตัวชุดไทยวันนี้แล้ว
ก็ฉันเต็มกว่าเขาอีกนะ
เธอ ร้านเช่าชุดตามแล้วตอนนี้ อ่ะต่อไปเชิญครับท่านที่สองเอาเสื้อไปได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะลูกขอบคุณค่ะมาทางนี้ค่ะลูกค่ะ
เอาเสื้อได้เลยลูกอ่า
เชิญพี่แจ็คค่ะ ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่พี่แจ็คจ้ะ
เรียกเพราะว่าจำได้ค่ะ น้องรอนเห็นครั้งแรกขึ้นมาน้องรอนบอกเหมือนพี่โป๊ปเลย
ใช่เดี๋ยวน้องรอนเดี๋ยวน้องรอนตอนสองทุ่มนะไปดูละครเสร็จห้าทุ่มน้องรอนต้องไปสอนโยคะต่อจ้ะ
ใช่สองทุ่มครึ่งค่ะที่เสื้อมีลายเซ็นนักแสดง ครบ
เรียบร้อยครับท่านที่สามเชิญค่ะ
คุณตาลจ้า
วันนี้อย่าลืมนะครับนี่ดูพร้อมกันนะครับ กดได้เลยนะฮะเลขสามสิบสามช่องสามข่องเรานะฮะ
ใช หรือแอปสาม plus ก็ได้นะคะ
ใช่แล้วนะครับ อี พี ที่สี่นะครับวันนี้แล้วก็ตั้งแต่เดือนหน้าเลยจันทร์อังคารพุธสองทุ่มครึ่ง
ใช่ค่ะ
เรามีนัดกัน โอเคเรียบร้อย
ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เชิญนักแสดงไปพักได้เลยนะคะอาทางด้านหน้าได้เลยค่ะ ไป backdrop ค่ะต่อค่ะ
ใช่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ก็คือก่อนที่จะถึงสองทุ่มครึ่ง
เซอร์ไพรส์ ใช่
เราจะได้ดูกันก่อน
เราจะมีตัวอย่าง อี พี ที่สี่ ให้ได้ดูกันก่อนแบบเซอร์ไพรส์แบบตัดแบบว่าไม่มี
อุ๊ย
กล้องไหนเก็บหมดคะ
กล้องเล็กตรงกลางสีดำ
โอเคกล้องกลางค่ะกล้องกลาง กล้องกลางนะคะ โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ฝากละครพรหมลิขิตด้วยนะคะแล้วก็ นะคะ จะออกมา หน้า ยังไงก็ฝากไปพร้อมกันค่ะ ยังไม่ได้ฟังเลย วางไว้อยู่บนรถเหรอ